สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ 7 กุมภาครับ พ.ศ. 2567 ครับ มื้อนี้เราสิมาเบิ่งวิธีติดกลองครับ เพราะว่าทีมงานกลองยาวลานผู้ใช้คนใจนกหินครับเราสิมาไปแข่งอยู่งานกุดชุมครับบุญคุณลานครับ วันที่ 8 เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับ วิธีติดกลอง ครับ สวัสดีครับ มาเบิ่งอันนี้คือสวัฒศิลป์ครับมื้อนี้เรามาเฮ็ดหยังน้อครับ
ก็ติดกลองสิซ้อมไปแข่งในงานวันที่ 8ของงานกุชุมนะครับเนาะติด ซ้อม ก็ <coughs> ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจด้วยนะครับ ซ้อมนี่โอ้ยเสียเวลาหน่อย หาลางคนก็มาบ่ครบกับปัญหากับอุปสรรคหลายก็แต่ก็สู้ไปนำกันคือเก่าล่ะครับ
ครับ ครับผมครับสู่เป็นกันครับนี่คือสวัฒศิลป์ครับมือกลองยาวครับมือเอกครับ อันนี้มาพบกับอาร์มครับ
สวัสดีครับ
ครับ มื้อนี้ อันนี้โซน้อยครับ อันนี้กำลังทำอะไรครับ
เออมันตกหล่นที่หัวเจ้า ฮะ อิ่ว กำลังอิ่วของอยู่ครับผม
ติวกลองไปใส่ครับ บอก ครับแข่งอยู่งานกุดชุมครับ ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ อันนี้มือลำมะนาครับ เอาสวัสดีพี่น้องเพิ่นแหน่
สวัสดีครับ
ครับ อันนี้ก็มือกลองยาวครับ มือเอกครับ ครับ ครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเครื่องเสียงครับ
จานแป้งเอาเด้อบัดนี้ ไปเปลี่ยนหน่อยเชียว
นี่ครับออเบียร์ครับ จากเลิงนกทาครับ มื้อนี้เพิ่นสิมาต่อเครื่องครับ
ครับ
นี่เขาสิเอาชุดนี้แหละครับ
มาผมจะมารีวิวเครื่องเสียงมือนี้
ไปแข่งเพิ่น
มีครับ ออโต้ครับ
มีออโต้ครับ มือเขาจะเอาตัวนี้แหละครับ มือครับ มือวันที่ 8ครับ
Power NPE C 2002ครับ
ครับ
ครับเบส C ตู้ครับ
จีนแดงครับนี่ตัวนี้จีนแดงครับผมมีเงินซื้อคือเพิ่นครับอาศัย
กลางละสองครับอันนี้ยังบ่รู้กัน
ตัวนี้ก็จีนแดงครับนี่
ครับกลางครับ กลางเดียว อันนี้คอดครับครับมอเตอร์ไซค์โอเวอร์แมน แยกครับ อันนี้ปลั๊กไฟห่างๆห่างคือว่าหนาละครับ นี่ก็ไม่ครับ
อืม ครับเบิ่งหยังอีกครับออเบียครับออเบียรถล้มครับวันนั้นน่ะ
เครื่องปั่นเครื่องปั่น เครื่องปั่นเกิด รุ่นยังบ่นี่7 โลครึ่งครับ
คนรีวิวครับ
95คนรีวิวนี่ครับบ่ได้แล้ว
ขับมอเตอร์ไซค์ตามหมา
นี่คือจอมยุทธเด้
คนรีวิวครับมอเตอร์ไซค์ตามมาครับ
แต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่โอ้ย
แล้ว
ทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธ เพลงมวยจีนนี่โอ้ได้ว่ามันทุกเพลงทุกท่าโลดโดยเฉพาะท่านกกระเรียน ไอ้หนุ่มบัดเมาจังสิโอ้ยบ่ต้องห่วงเราฝึกได้ไป ย่า ว้า ย่า เจียเสเฮ้ย บอกง่ายๆซะเราบ้าหนังจีนผู้เป็นเมียก็อยู่นำบ่ได้แล้ว